สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆผู้ฝึก ตัดผมใหม่นะครับฝึกหัดตัดผมใหม่นะครับ วันนี้เรามารู้จักหวีกันนะครับหวีใหญ่นะครับว่าเป็นแบบไหน ใหญ่ประมาณไหน ทำไมต้องเรียกหวีใหญ่นะครับ เรียกหวีใหญ่นะ นี่คือหวีใหญ่นะครับ หวีใหญ่ก็มี สองแบบด้วยกันนะครับที่ผมเอามาให้รับชมกันนะครับ หวีใหญ่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีด้าน อีกด้านหนึ่งจะเป็นฟันห่างนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นฟันทีนะครับ ใช้ได้ทั้งสองด้านนะครับ นี่คือลักษณะหวีใหญ่ รูปแบบแรกนะครับ ต่อไปรูปแบบสองเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้จะ มีฟันแบบเดียวกันนะครับ ไม่มีห่างไม่มีทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวีใหญ่ทำอะไรได้บ้างครับ หวีใหญ่ใช้ขึ้นทรง รองทรงต่ำนะครับเฉพาะผู้ชำนาญการก็ขึ้นรองทรงต่ำได้ รองทรงกลางขึ้นทรงได้ รองทรงสูง ขึ้นทรงได้นะครับ แล้วก็ ตัดผมทรงลานบินนะครับ รองตัดผมทรงลานบิน ทรงรองหวีนะครับทรงรองหวี แล้วก็ทรงนักเรียนนะครับ ใช้บ่อยนะครับทรงนักเรียนนะครับ เมื่อก่อนลานบินนะครับก็ใช้กันเยอะ ต้องใช้หวีใหญ่นะครับรองตัดนะครับ นะครับเป็นสิ่งจำเป็นในการทำทรงผม มาตรฐานนะครับต้องใช้หวีใหญ่นะครับ หวีใหญ่การจับนะครับเรามาจับหวีใหญ่กัน สมควรจะฝึกจับให้ถนัดทั้งสอง มือนะครับซ้ายขวานะครับ ส่วนมากเราจะตัดเราจะจับปัตเตอร์เลียนมือขวาเราต้องจับหวีมือซ้ายนะครับการจับหวีนะครับจับห้านิ้วนะครับ พลิกหวีให้ถนัดให้เป็นนะครับ นี่คือการพลิกหวีนะครับ พลิกหวีใช้โป้มือนะครับใช้มือห้านิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับการจับหวีนะดูคร่าวๆนะครับจับอย่างนี้เลยนะครับ หวีหวีจับขึ้นทรงจับตรงนี้ ตรงเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ การจับหวีใหญ่นะครับ พลิกหวีนะครับ มือขวาก็ ต้องจำเป็นต้อง จับช่วยกันได้นะครับเวลาเหนื่อยนะครับเราก็จะใช้หวี มือขวามาหวีช่วยนะครับหวีนะครับถ้าขึ้นทรงไม่ได้แต่ก็ยังดีหวีช่วยได้เออหวีผมช่วยกันนะครับเวลามือซ้ายเราเหนื่อยนะครับ หวีดูจัดทรงนะครับ นี่คือการจับหวีนะครับจับ ห้า